เปิดตัวมาก็หัวเราะแบบมีเลสในซะอย่างนั้น วันนี้นะฮะ เดี๋ยวผมจะมาพูดถึงเรื่องของดีลระหว่างแฮร์รี่แม็กไกวร์เวสต์แฮมยูไนเต็ดแล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่รายงานข่าวล่าสุดนะครับเขาบอกว่าล่มลงไปเป็นที่เรียบร้อย <laughs> นะแต่ก่อนอื่นนะครับก่อนที่จะไปพูดถึงเรื่องดีลล่มเนี่ยนะก็ขอพูดถึงเหตุการณ์ดราม่าที่เกิดขึ้นในศึกพรีเมียร์ลีกนัด Monday Night เมื่อคืนวันจันทร์ที่ผ่านมาระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับวูฟนะครับโอ้โหพูดถึงเกมคู่นี้แล้วก็เป็นอีกครั้งหนึ่งนะฮะที่ทำให้ผมรู้นะฮะว่าแฟนบอลชาวไทยนะฮะเชียร์ทีมหมาป่าวูฟกันเนี่ยโอ้โห เยอะแยะมากมายไม่เคยรู้มาก่อนเลยคืออย่างที่เราทราบกันดีนะฮะในเมืองไทยก็จะมีแฟนบอล ของพรีเมียร์ลีกเนี่ยส่วนใหญ่เลยของประเทศก็จะเป็นพวกพี่พรี่กับเด็กผีสองทีมเนี่ยเยอะสุดลองลงมาก็อาร์เซนอลเชลซีนิวคาสเซิลท็อตแนมฮอสเปอร์เอเวอร์ตันนะก็จะเยอะเหมือนกันย้อนกลับไปเมื่อสักปี2ปีที่แล้วนะครับก็มีเหตุการณ์หนึ่งทำให้ผมทราบว่าเฮ้ยบ้านเราเนี่ยแฟนบอลของเวสต์แฮมแม่งก็เยอะนะเวสต์แฮมเดอะแฮมเมอร์สขุนค้อนเนี่ยก็เยอะพอมาหลังจากคืนวันจันทร์ที่ผ่านมาโอ้โหเฮ้ยไม่ธรรมดานะฮะแฟนบอลของวูฟในเมืองไทยนี่เยอะแยะมากมายนะฮะแล้วก็มันเกิดเหตุการณ์ดราม่าไม่ใช่อาม่าก็คือช่วงทดเจ็บอะที่องเดรโอนาน่าพุ่งไปปะทะกับผู้เล่นของวูฟตัวสำรองที่ลงมาใหม่แล้วก็มันมีการเช็ค VAR ว่าจะเป็นจุดโทษหรือไม่สุดท้ายแล้วเนี่ย VAR ไม่ได้ให้จุดโทษแถมนะครับผู้ตัดสินไปชูใบเหลืองให้แกรี่โอนิลผู้จัดการทีมของวูฟอีกโอ้โหทีนี้แฟนวูฟโผล่มาเต็มเลยเดือดร้อนดิ้นพลานพลานเมื่อกี้ผมสเตรสเสียงหรือเปล่า นะคือเดือดร้อนไม่ใช่ดิ้นพลานธรรมดาดิ้นพลานดิ้นพลานโอ้โหทุรนทุรายรักความยุติธรรมโอ้โหทำอย่างกับแมนยูนี่เป็นทีมมาเฟียซื้อผู้ตัดสินขี้โกงผมก็อธิบายไปแล้วนะครับ ที่ผมดูภาพช้าว่าในสายตาผมนะในมุมมองของผมคนเดียวผมมองว่ามันไม่ใช่จุดโทษเมื่อวานนี้ย้อนกลับไปเมื่อวานนี้ก็มีองค์กรผู้ตัดสิน PGMOL หาเหวเหี้ยอะไรเนี่ยนะเขาก็ออกมาลงโทษประกาศลงโทษทีมงานผู้ตัดสินในเกมนั้นในเกมระหว่างแมนยูกับวูฟแล้วก็ออกมายอมรับผิดพร้อมกับขอโทษวูฟว่าจังหวะนั้นน่ะมันควรจะเป็นจุดโทษ <laughs> ผมอ่านข่าวนี้แล้วผมดีใจนะเฮ้ยเพราะว่าถ้าองค์กรองค์การผู้ตัดสินอะไรเนี่ยเขายิ่งยืนยันว่ามันควรจะเป็นจุดโทษมันเป็นจุดโทษอย่างแน่นอนเนี่ยมันจะยิ่งทำให้เกิดอาการร้อนรนดิ้นพล่านมากเข้าไปอีกโอ้โหนะฮะ นะ ถามว่าทีเนี้ยเปลี่ยนมุมมองไหมมันก็มีคอมเมนต์มาไงเฮ้ยพี่บูตกลงองค์กรเนี้ยเขาบอกว่าเป็นจุดโทษพี่มองผิดแล้วนะเฮ้ยคือประมาณว่าจะมาบลัฟผมคืนน่ะเฮ้ยเพราะผมยืนยันมาตลอดว่าไม่เป็นจุดโทษอธิบายแบบนี้นะครับเขาจะยืนยันหนักแน่นเขาจะบอกว่ามันเป็นจุดโทษก็เข้าใจนะฮะแล้วก็ไม่ยอมรับไม่ได้อะไรเพียงแต่ว่าณถึงตอนนี้ผมก็ยังมุมมองของผมเนี่ยผมก็ยังมองว่ามันไม่ใช่จุดโทษแล้วก็อธิบายให้ฟังนิดนึงนะฮะนี่คือมุมมองของผมคนเดียวผมอธิบายเรื่องนี้ไปแล้วว่าท่านมองว่าเป็นจุดโทษอันนั้นก็เรื่องของท่านผมไม่ได้ไปก้าวก่ายผมไม่ได้ไปหาว่าท่านดูบอลไม่เป็นหรือหาว่าท่านตาถงตาถั่วอันนั้นคือมุมมองของท่านผมบอกแล้วไงฮะความคิดคนมุมมองของคนเราไม่จำเป็นต้องเหมือนกันส่วนผมก็มองว่ามันไม่ควรเป็นจุดโทษเพราะอะไร1 2 3 4มีเหตุผลผมก็อธิบายให้ทุกท่านฟังไปแล้วไปย้อนฟังคลิปเมื่อวานนี้ก็ได้ว่าเหตุใดผมถึงมองว่ามันไม่ใช่จุดโทษแต่ถ้าผู้ตัดสินองค์กรที่ควบคุมผู้ตัดสินหรืออะไรก็ตามแต่เขาบอกว่าเฮ้ยมันเป็นจุดโทษก็ตามนั้นนะครับเพียงแต่ว่าเกมมันผ่านไปแล้วแล้วมันก็ไม่ได้จุดโทษไปแล้วเขาก็ได้แค่ขอโทษย้อนหลังซึ่งมันก็ทำให้ <laughs> โอ้โหโผล่ออกมากันเต็มโผล่หัวออกมาเขาเรียกว่าเรียงหน้ากันมาเลยทีเดียวเรียงหน้ากันเลยทีเดียวนะเรียงหน้ากันมาสลอนเลยนะแล้วก็เอาเรื่องคือพูดง่ายๆว่าทำฟอร์มตำหนิผู้ตัดสินอังกฤษทั้งที่จริงๆเราก็รู้ๆกันอยู่นะว่ามาตรฐานนะฮะคุณภาพมาตรฐานของผู้ตัดสินอังกฤษเนี่ยแม่งบัดซบรู้กันอยู่แล้วนะรู้นี่อยู่แล้วแม่งไม่มีมาตรฐานไม่มีเขาเรียกอะไรอะไม่มีบรรทัดฐาน double standard นะฮะมุมมองคนนี้มองอย่างอีกคนมองอย่างกฎก็กติกาก็ตำราเดียวกันแต่เรียงหน้ากันมาสลอนเลย ธรรมดาไม่โผล่มามากขนาดนี้เรียงหน้ากันมาทำเป็นพูดแบบตำหนิผู้ตัดสินโถ ตีวัวกระทบคลาดคือพูดง่ายว่าพวกมึงจะด่าแมนยูกูว่าขี้โกง <laughs> ถึงบอกไงฮะว่าโอ้โหนี่แหละที่เขาเรียกว่าดิ้น ลั่น <laughs> เห็นแล้วก็ชอบเลยนะก็ดีที่เขาออกมาบอกว่าเอ้ยจริงๆมันต้องเป็นจุดโทษมันจะยิ่งทำให้แบบ มันอึดอัดมันอัดอั้นมันตันตูดมันแบบโอ้ยกระสับกระส่ายอยู่นิ่งไม่ได้นะมันเป็นซะอย่างเงี้ยในทางกลับกันเวลาแมนยูควรจะได้ประโยชน์แล้วไม่ได้หรือเสียประโยชน์เอาง่ายๆอ่ะเกมเดียวกันนะมันก็มีจังหวะที่แรชฟอร์ดมาคัสแรชฟอร์ดโหม่งไปโดนแขนของคู่แข่งในกรอบเขตโทษและวิถีทิศทางบอลแม่งตรงกรอบมีโอกาสเข้าประตูด้วยผู้ตัดสินอาจจะมองว่าเฮ้ยมันกระชั้นชิดเกินไปเฮ้ยมันไม่ได้ตั้งใจมันไม่มีเจตนาอันนี้ก็เข้าใจได้เขาไม่ให้ก็ไม่ให้ไม่เดือดร้อนไม่ดิ้นพล่านแต่ทำไมไม่มีคนพูดถึงไปพูดถึงเรื่องโอนาน่าต้องเป็นจุดโทษแล้วแมนยูควรจะได้จุดโทษก่อนก่อนจะนำ 1-0 ด้วยตั้งแต่ครึ่งแรกอ่ะจุดโทษก็เห็นเห็นกันอยู่อ่ะผู้ตัดสินไม่เคยเห็นอ่ะแต่แม่งไม่ให้ทำไมไม่เรียกร้องความยุติธรรมให้กับทีมปีศาจแดงบ้างนะทีนี้มาพูดถึงเรื่องของแฮร์รี่แม็กไกวร์เนี่ยแหละพูดถึงเรื่องนี้แล้วก็ละเหี่ยใจดีลล่มลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะจากสื่อที่ มีความน่าเชื่อถือเขายืนยันมาแล้วนะฮะว่าล้มเลิกก็พูดง่ายๆว่าแฮร์รี่แม็กไกวร์ไม่ได้ย้ายไปอยู่กับเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับแต่ตลาดยังไม่ได้ปิดจะย้ายไปไหนอันนี้ก็ต้องรอดูก่อนหรือจะอยู่ต่อนะหรือจะอยู่สวมเครื่องแบบของปีศาจแดงต่อก็ต้องรอดูเพราะว่าตลาดปิดนู่นนะสิ้นเดือนถามว่าทำไมนะดีลมันถึงล่มก็ไม่มีอะไรซับซ้อนซ่อนเงื่อนเพื่อนทรยศนะครับก่อนหน้านี้มีข่าวว่าตกลงกันได้เรียบร้อยนะครับเรื่องของค่าตัวระหว่างแมนยูกับเวสต์แฮมที่30ล้านปอนด์ขั้นตอนต่อไปคือเวสต์แฮมกับแม็กไกวร์ก็ต้องมาตกลงสัญญาส่วนตัวกันว่าจะรับค่าเหนื่อยเท่าไหร่ก็ตามข่าวนะครับคือเขาให้ไม่ชัวร์นะประมาณสัก 90,000 ปอนด์ถึง 120,000 ปอนด์ประมาณนี้ต่อสัปดาห์ซึ่งตอนที่อยู่กับแมนยูเนี่ยที่รับอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยคือ 190,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์และสัญญาเนี่ยเหลืออีก2ปีสัญญาของแฮร์รี่แม็กไกวร์เนี่ยเหลืออีก2ปีคือพูดง่ายๆว่าถ้าไม่ได้มีการต่อสัญญาใหม่ก็จะเล่นให้กับแมนยูได้อีก2ฤดูกาลเพราะฉะนั้นแม็กไกวร์เขาก็เริ่มแบบเฮ้ยเขาเริ่มลังเลนะฮะเขาเริ่มลังเลคือจากที่เคยกินนิ่มๆกับแมนยูเนี่ยนะฮะนั่งเขย่าหำด้วยความเร็วปานกลางอยู่กับบ้านสัปดาห์หนึ่งกูรับ 190,000 ปอนด์แต่พอไปเวสต์แฮมแม่งหล่นฮวบฮาบเลยหายไปเกือบครึ่งสมมติเราตีวงกลมเป็น 120,000ก็ได้อะตีให้เยอะที่สุด 120,000ส่วนต่างมันคือ 60,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์แม่งก็หลายล้านแม็กไกวร์แม่งก็เริ่มคิดอ้าวเฮียเวสต์แฮมแม่งให้มากกว่านี้ไม่ได้ถ้าย้ายไปก็ต้องยอมลดค่าเหนื่อยถ้าไปเซ็นสัญญากับทีมขุนค้อนต้องลดค่าเหนื่อยแต่ข้อดีนะที่ย้ายไปก็คือคุณน่ะจะได้เป็นตัวหลักโอกาสที่จะลงสนามโอกาสที่จะยึดตำแหน่งตัวจริงแบบถาวรเนี่ยมันสูงกว่าการอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อไปอันนี้คือข้อหนึ่งข้อ2นะฮะนอกจากจะมีโอกาสได้ลงเป็นตัวหลักอย่างต่อเนื่องสูงแล้วเนี่ยมีโอกาสเป็นกัปตันทีมด้วยเพราะว่าอาวุโสก็ได้แล้วก็มีข่าวมาด้วยว่าเดวิดมอยก็เตรียมจะมอบปลอกแขนกัปตันทีมให้กับแฮร์รี่แม็กไกวร์ข้อ3เดี๋ยวมีศึกยูโร 2024 ก็คือจบฤดูกาลนี้ดิใช่ไหมยูโร 2024 ถ้าคุณไม่ได้เล่นแต่คุณอยู่กับแมนยูเนี่ยตอนนี้คุณเป็นตัวเลือกอันดับ3อันดับ4เลยด้วยซ้ำนะอย่าลืมว่ามีจอห์นนี่อีแวนโผล่เข้ามาอีกคนนึงโอกาสได้ลงเนี่ยโอกาสโชว์ฟอร์มแสดงความสามารถให้กับกุนซือทีมชาติสิงโตคำรามเห็นเนี่ยแม่งน้อยถ้าคุณย้ายไปมันก็ได้อย่างเสียอย่างคือค่าเหนื่อยลดแต่โอกาสที่จะได้ลงเล่นอย่างต่อเนื่องโอกาสที่จะได้โชว์ฟอร์มนะโอกาสที่จะได้เป็นแบบหัวหมามันก็สูงขึ้นแต่ปรากฏว่าแม็กไกวร์เขาก็ลังเลจะเอายังไงดีวะจะย้ายดีไม่ย้ายดีจะย้ายดีไม่ย้ายดีก็ยึกยึกยักยักนะยึกยึกยักยักอยู่นั่นแหละเวสต์แฮมบอกงั้นกูไม่เอาแล้วไอ้สัตว์นะเวสต์แฮมก็เลยไปเบนเป้าหมายไปตัวอื่นก็สรุปดีลล่ม ล่มเลย แล้วไงอะผลกระทบอะแมนยูกำลังจ้องจะเอากองหลังคนใหม่อย่างแบงชาแมงปาวานะครับแทนที่จะได้เงิน30ล้านปอนด์มาสมทบทุนก็ต้องหยุดไปอีกเพราะว่าต้องไปจ่ายค่าเหนื่อยแฮร์รี่แม็กไกวร์ต่อไปอีกสัปดาห์ละ 190,000เห็นไหมมันผลกระทบมันดูแม็กไกวร์ไม่ยอมย้ายปาวาก็คงจะแห้วนะคงไม่ได้มาเพราะว่า ทุกอย่างมันหยุดชะงัก แล้วก็กลับไปจุดเดิมแทนที่แม็กควายจะย้ายได้เงินมา30ล้านได้ลดค่าเหนื่อยของแม็กควายนะครับเอาเงินไปซื้อแบงจาแมงปาวามาซึ่งเล่นได้ทั้งเซนเตอร์เล่นได้ทั้งแบ็คขวาทุกอย่างจบแฮร์รี่แม็กควายก็ขออยู่สู้ต่อและไอ้ที่กูเขียนอะไรอาวรณ์เนี่ยถึงมึงอ่ะแล้ววันก่อนอัดคลิปด้วยโอ้โหเชิดชูมึงที่หายเลยคือกะว่าแบบซาบซึ้งอ่ะซาบซึ้งซาบซึ้งโอ้โหคนจากไปคนไม่อยู่กับทีมแล้วเราต้องอวยพรเขาให้โชคดีใช่ไหมครับเราต้องแบบพูดถึงเขาดีๆพูดซาบซึ้งเลยเขียนด้วยเขียนลงหนังสือพิมพ์เขียนลงเพจเยอะแยะไปหมดตกลงสุดท้ายดีลล่มมึงไม่ย้ายซะอย่างนั้น